สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Until Dawn part ที่
I don't know. I didn't see her.
สิบ ห้ากันเลย แล้วก็มาอยู่ กับคริสแอชลีย์นะคะ
She must have come down here.
ตอนนี้แอชลีย์กำลังตามหาแซมอยู่ รู้สึกยังไม่ได้อยู่ข้างบนนะ เอ๊ะนี่มันอะไรอ่ะ อุ๊ย นี่มันอะไรที่นี่เนี่ย
What is going on around here?
คริส โอ้ my god โอ้เมื่อกี้รูปนี้เราดูแล้วนะคะ ให้แซมดูเนาะ ไม่ต้องดูแล้วล่ะ เราเดินกันไปต่อเลย
Chris,
Sam, what?
คริส
I just want to say
ฉันอยากพูดอะไร อะ
what happened back there in the shed.
อะไรที่เกิดขึ้นตอนนั้นไม่ ทำให้ฉันอยาก
I know,
ร้องไห้อะ
I know how hard that was.
ฉันรู้คุณกับ จอร์จเป็นเพื่อนกันมันเจ็บปวดมาก
Josh was your friend. Stop.
แอชจบเถอะไม่
No, I just finished. I
ฉันแค่อยากพูด ฉันหมายถึงขอบคุณที่ช่วยชีวิตไว้
thank you. Thank you for saving my life.
ขอบคุณที่ save โอ้โห
Sure, Ash.
แน่นอน แอชลีย์แซมอยู่ไหนนะ จอร์จก็ซ่อมไม่ได้ด้วยนะ
I do it.
ขาดครึ่งซะขนาดนั้น เราอยากได้โทเทมมีไหมตอนนี้รู้สึกว่า เราไม่รู้เลยนะว่าอะไรอยู่ข้างหน้าเนาะ อุ้ยเจอรูปใครอะอ๋อ อะไรอะสิบสามสิงหาคม เคปโค้ดนะคะ จอส น้องสาวสองคน แฮนนากับเบส ดูดีมากเลย วันที่ สิบหก เดือนแปด สองพันสิบสาม เข้าไปในห้องสิ โอเค อันนี้ห้อง
Ash, you all right?
คุณเป็นไงบ้างอะ เยี่ยแต่คือ
Yeah, I just...
ฉัน รู้ว่าคุณกับจอร์จอะ
I know.
ใกล้ชิดกันมาก
You and Josh were close, Chris.
คริส ไปเถอะ เราไปหาแซม โอเค สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ ฉันหมายถึงโอ้พระเจ้า
Ashley, just
แอชลีย์หยุด เถอะโอเคผมไม่อยาก
stop, okay? I don't want to think about what just happened.
คิดถึงมันอะไรที่เกิดขึ้น คริส เราต้องหาแซมให้เจอ คือตอนนี้มันสำคัญมากที่เราต้องหาแซมนะ โอ้โห ถ้าไม่เจอตรงนี้ อุ้ย โอ้โห ประตูปิดเอง โอ้ย นี่มันอะไรอะโอ้ย เอา ประตูไม่ให้เลือกอีก คือขอเอาทางซ้ายก่อนแล้วกันเนาะ เป็นเรื่องธรรมดานะ เรื่องเลือกเนี่ย จะต้องเลือกใครสักคน เอาเปิดไม่ได้อีก โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไปอีกฝั่งนี่ แอชลีย์รีบเลย โอ้เหนื่อย จริงๆเลยนะ โอเค เปิดได้ใช่ไหม โอ้ย เปิดได้ อุ้ย เฮ้ย
This is so effed up.
นี่มันผิดปกตินะ คือมันปิดเหรอ เปิดดิ แอชลีย์ เอาปิด
That's,
แล้วจะไปทางไหนอะนี่มันน่าขนลุกจริงเลยอะ
that's really creepy.
คือมากเลยแหละ ขนลุกสุดๆ ถ้าคิดถึงบางอย่างนะ อุ๊ย เอ้า นี่ก็เปิดจังเลย ใครเปิด นี่บ้านผีสิงหรือไงเนี่ย อุ๊ย รอแป๊บ คุณเห็นอะไรไหมเมื่อกี้
Wait a minute. Did you just see that?
เห็นอะไรเหรอ คริส
Um, did, did I see what?
นั่นไงนั่นอะไรอ่ะดูมันเหมือนบางอย่างมี
That, Chris, that!
That was that.
รูปร่างเดินผ่านไปอ่ะ
It was like,
เหมือนผีอ่ะ
it was like a see-through shape, like a ghost.
โอ้มอน
I'm serious.
ฉันพูดจริงๆนะ ทำไมคุณไม่เชื่อฉัน
Why don't you believe me?
อ่ะ ฉันเห็นมันจริงๆ
Said I saw it.
ไม่ พอหรือไงอ่ะ
Doesn't count for anything.
We
มันแค่
hell tonight.
มันเป็นคืนที่โหดร้าย โอ เคคุณเหนื่อยแล้วผมก็เหนื่อย
Your mind is fried.
ผมเองก็ยังไม่เชื่ออย่างที่เห็นเลยอ่ะ
My mind is fried. I, I don't even trust what I've been seeing.
คุณจิตหลอนไปเองอ่ะ โอ้กอด เอาไงดีอ่ะ เห็นผีละกันเนาะ หรือยอมรับที่ตัวเองแบบหลอน ไม่
No, you are wrong.
คุณนั่นแหละจิตหลอนมันมี
I saw it, and I am sure, Chris.
จริง ฉันแน่ใจคริส เข้าใจแล้วเข้าใจอ่ะบางทีบางทีคนเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ
See something.
ปล่อยมันเถอะเราต้องทำใจดีๆอ่ะ ฉันจะเป็นบ้ากันข้างล่างเนี่ย
It, it's
ที่อื่นแซมคงไม่ไปหรอกนะแอชทำไมเราจะต้องตามหาคนอื่นด้วยล่ะแล้วก็ทำไงถ้าเกิดแซมต้องการเราอ่ะแล้วเธอติดอยู่โอ้พระเจ้า โอ้โหอุ๊ยมาเปิดอะไรตอนนี้ไปเถอะ ขอบอกเลย โอ้โหสุดยอดมากคริสนายรีบไปเลยเหรอ การผจญภัยเริ่มต้นแล้วนะคะคือเราต้องตามหาแซมบอกตรงไม่อยากลงไปเลยไม่รู้ว่ามีอะไรน่ากลัวข้างล่างนั่นคือเราไม่มีทางเลือกนะ ลงก็ลงเว้ยโอเค ได้ยินอะไรอ่ะ เดินเร็วๆคริสอย่าทิ้งเรานะ โว้ว โหย ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ ค่อยๆไปคงไม่มีอะไรอุ๊ยโอ้โหพอได้แล้วมั้งเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว โอ้พระเจ้าหัวใจจะวายคนเล่นนี่แหละ ว้าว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  นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะในเนี่ยว้าวโอ้พระเจ้ามันทำให้ฉันตกใจอ่ะ คุณไปเดินชนมันเหรอชนมันใช่ไหมอ่ะฉันไม่รู้ฉันหมายถึงฉันไม่รู้สิ มันเป็นการทริคโทมากอะทำไงดีในนี้ประตูปิดเปิดเองเทียนก็ยังติดไฟได้ด้วย มันเป็นผีแน่หรืออะไรก็แล้วแต่เธอ แอชลีย์คุณคุณแค่ไม่อยากรับมันน่ะว่าอะไรเกิดขึ้นต่างหากล่ะ อย่าบอกนะว่าคุณไม่เคยเห็นรูปร่างนั่นมาอยู่ตรงหน้าเราเลยนะ
We, we, we could be seeing.
เราแค่เห็นภาพหลอนมันไม่ใช่ภาพหลอนเย่เวลผมก็เห็นเหมือนคุณนั่นล่ะ
I, I, I saw
มันจริงอะไรที่เกิดขึ้นกับจอสในตกกรงนั่นใช่ มันทำให้ผมเป็นกังวลมากอย่าพูดอย่างนั้นคริส โอ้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 อุ้ยอุ้ยโอ้ยนั่นนั่นคริสคริสผีคริส ผมไม่เห็นคุณไม่เห็นมันเหรอคุณเล่นมือถือไอ้บ้าเล่น Twitter อยู่เหรอ แฮชแท็กอยู่เหรอเราถูกผีตามนะแอชใจเย็นโอเคมันไม่มีผีที่นี่ ใครเป็นผีล่ะคุณหลอนไปกับภาพของจอสต่างหาก
You're not paying attention.
คุณไม่ได้ระวังเลยมันต้องมีอะไรมันต้องเป็นรูปร่างผีแล้วมันดูเหมือนฮันนาเหมือนฮันนาแล้วก็เบธอะบ้าเอ้ยเอสคุณเชื่อหรือไงอะเรามันตามเราตั้งแต่ตอนที่เล่นผีถ้วยแก้วเหรอฉันไม่รู้เอาบางทีใช่มันไม่ทำอย่างนั้นมันไม่มีผีอยู่จริงโอเคโอเคโอเคแล้วไงแล้วใครที่ถามผีตอนนั้นล่ะ ผมไม่รู้ อุ้ยอุ้ย อะไรหล่นน่ะอุ้ย โอ้ my god
What did that?
นั่นอะไรอ่ะภาพมันกระเด็นออกจากฝาผนังไง คืออยากรู้นะคะใครที่เล่นกับเราแบบนี้มันเยอะแล้วรู้สึกว่าเกมนี้จะมีสองกรณีนะคะ คือ ในบ้านเราเจอกับดัก อุ้ยเป็นหัวใจด้วยรักจริงนะเออ นี่ไง โอ้นี่ไงคริสดูนี่คริสคริสดูนั่น โอ้ my god คริสดูดูดูเห็นไหมคุณเห็นไหมคุณเห็นแล้วใช่ไหมผมผมไม่รู้มันบ้าไปแล้วคริส
You do
I don't know. I,
ผมผมผมบ้าเอ้ย
crazy.
คริสมันจะบอกทางเรานะ
Showing us the way.
คือสองกรณีคือหนึ่งโรคจิตในบ้านหลังนี้แล้วก็มีสิ่งที่ใหญ่กว่านี้พูดถึงเกมนะคะ อุ้ยเจออะไรอ่ะ อุ้ยเจอบ้านตุ๊กตาด้วย
Oh, this is unbelievable.
เฮ้คริสคริส มาดูหน้าต่างนี่สิ
You can see in the windows.
What? See what? It's tiny furniture?
นี่มันไม่น่าเชื่อเลยอ่ะฉันเชื่อว่ามันต้องมีผีบอกเราแน่ๆไม่มีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยในนั้นอ่ะ โอเคเราต้องเปิดไอ้นี่นะคะ โอเค
And look.
อืมแล้วนี่กุญแจไขอ่ะ ฉันบอกคุณแล้ว ผีต้องช่วยเราแน่ โอ้โห
Whoa, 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 whoa.
โว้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 มันอะไรในนี้อ่ะ
What is going on here?
โอ้ โอ้พระเจ้ามันดูเหมือน ไม่ดูเหมือนเลยมันใช่เลยล่ะ มีหมายมีความหมายว่ารอฮันนาปีที่แล้วแต่มันจริงนะฉันหมายถึงที่ฉันนั่งแล้วก็แมทนั่งตรงนู้นน่ะ มีบางอย่างอยู่ตอนนั้นแล้วสร้างมันขึ้นมาหรือใครบางคนหรืออะไรที่กำลังจ้องเราดูอยู่บางทีมันอาจจะเป็นการเตือนผมเชื่อว่าใครสักคนที่ทำมันขึ้นมาแล้วให้เราตกใจ
To mess with us.
ไม่แน่มันต้องมีวิญญาณนั่นคือคนโรคจิตฆ่าแบทกับเฮนนา ไม่มันเป็นคนไอ้พี่เลนที่เล่นกับเราอยู่ทำไมมันต้องมาที่นี่ล่ะบนเวทีด้วย มันต้องการบอกเรา ว่าเราทุกคนโดนแน่อุ๊ยโอ้โหว้าวตกใจหมดเลย โอ้ my god ป้าเอ้ยนั่นอะไรอ่ะโอ้ ไดอารี่ของแฮนนานะคะโอ้ยตกใจหมดเลย อะไรเนี่ยโอเค
It's Hannah's diary.
ในที่สุดแม่ก็ตอบตกลงการชวนเชิญถูกส่งออกไปปาร์ตี้เริ่มขึ้นฉันเกลียดการรอคอยที่สุดตอนนี้แอชลีย์แมทแซมตกลงแล้วยังไม่เห็นไมค์เลยโอ้พระเจ้าไมค์ตกลงแล้วโทรมาหาจอร์จวันนี้ จออุยูฮูพรุ่งนี้ปาร์ตี้เริ่มแล้วทุกคนรวมกันที่บนเขาสุดยอดเลยมีเตาผิงอ่างอาบน้ำโอ้พระเจ้าไหมฉันรู้สึกตื่นเต้นมากฉันต้องไม่คิดถึงเขาแล้วแหละแต่ฉันทำไม่ได้อะฉันไม่อยากอ่านมันฉันรู้สึกเศร้าใจอะ
It's so sad, Chris.
โอ้ คือ น่าสงสารน่ะ แอนนาหลงรักไม้แบบสุดๆนะ อุ๊ยประตูเปิดนั่นอะไรอ่ะมันมาจากข้างหลังอ่ะ จริงๆด้วยบ้านนี้มีคนโรคจิตนะคะ แล้วก็เขตก่อสร้างนั่นไม่อยากคิดเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นนะโอ้โหเอาเป็นว่าไปที่ประตูแล้วกันเนาะ โอเคมันต้องเปิดดีตกใจหมดเลยคือเราไม่เข้าไปได้ไหมอ่ะเรายังไม่พร้อม โอ้ยโอ้ยโอ้บ้าเอ้ยคริสคริสคริสไม่นะคริสคริสเปิดดีเปิดคริสคริสเปิดดี ไม่มีแล้วอ่ะแต่คุณเห็นมันใช่ไหมคริสมันมีจริงอ่ะ มีอะไรแต่มันไปแล้วผมไม่เห็นเลยอ่ะ ผีจริงเหรอ ดูโอ้ตายแล้วมันมีผีจริงอุ๊ยเจออะไรอ่ะ
Hey, look at this.
ดูนี่สิ
Doesn't seem as old as it
ยังใหม่อยู่เลยนี่มันอะไรอ่ะมันเหมือนสำหรับแคตตาล็อกเพื่อหลอดไฟโรงงานอ่ะทำไมมาอยู่นี่อ่ะ
So random.
มีคนวางแผนชัวร์ไฟเอ่อ original สำหรับโครงการ อาร์ บี นะคะเก้าสิบหกวัตต์ความเร็ว ห้าพัน แอชลีย์ไม่รู้อะไร เลย
The bulbs is circled.
That's a powerful bulb.
โอเค เก็บเลยอุ้ยนี่เจอกรรไกรเอาไปเลยแอชลีย์มันเป็นอาวุธนะคือมันดีกว่าเราไม่มีอะไรเลยอ่ะเรียบร้อยโอ้ยคือบอกตรงว่าสุดๆนะเมื่อกี้ผีใช่ไหมเจออะไรเอาเป็นตุ๊กตา
Just when you think it can't get any creepier.
อะไร นี่อุ้ยมีแมลงสาบออกมาด้วยอุ้ยป้าเอ้ยตกใจหมดเลยอุ้ยไม่ชอบเลยอ่ะแมลงสาบอ่ะเฮ้ยนี่เราอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหมันน่ากลัวจริงนี่อย่าบอกนะเป็นโรงแรมเมื่อปีที่แล้วแต่พูดถึงทางเดินแล้วมันเหมือนพันปีเลยนะอู้
What?
นี่มันอะไรอ่ะ
Huh.
มันตลกอะไรอ่ะคือที่บ้านนี้เป็นเกสต์เฮาส์นะคะ
There's a whole nother room through here.
มันมี
It's mammoth.
ห้องเยอะมากแล้วก็มีทาง
Chris,
ไปที่เยอะสุดๆที่เราไม่รู้เลยเราจะไปเจออะไรแต่พูดถึงทางนี้รู้สึกแซมจะเคยไปแล้วนะโอ้โหดูดิในโรงแรมมีทางแบบนี้ด้วยสุดยอดเจออะไรไหม
I don't know if I want to keep going. In the world are we now?
ที่ไหนเนี่ย เราอยู่ไหนกัน
Are you kidding me?
คุณล้อเล่นกับผมเหรอ
Here?
แล้วคุณคิดว่าไงล่ะ
This, this is like a whole nother hotel. I had no idea this was here.
โอ้เมื่อกี้แซมก็มาเฮ้ยไม่เมื่อกี้ตู้เย็นเปิดได้ไหมไม่ได้นะเราต้องไปต่อเลยแอชลีย์โอ้โหสุดๆโอเคไปเลยเหอะรีบๆเลยคริสทำไมไปไกลจังวะรอด้วยดีเดี๋ยวแป๊บนึงคริสเอ้ยมีอะไรไหมเอ่ยอุ้ยอย่าโผล่มาตอนนี้นะตกใจหมดเลยคือตกใจเสียงเดินนะของตัวเองอะฮะเออคริสรอแป๊บดีโอเคทางนี้เลยนะคะที่แซมมาแล้วเราต้องคือเราเลือกผิดใช่ไหมเราไปทางซ้ายนี่ไงเมื่อตอนนั้นมันยังไม่ปิดอย่างนี้เลยนี่โอเคเราไปหาคริสเลยคริสใจเย็นรอด้วยเดี๋ยวเผื่อมีอะไรโอเคคริสจะคุยด้วยนะดูดิคริสต้องการคุยอะไรฉัน คิดว่าฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
I don't think I can take any more of this.
เยี่ยผมก็สุดๆเหมือนกันอ่ะ
Yeah, I'm, uh, <laughs> I'm about at my limit here too.
ฉันตั้งใจลืมมันเมื่อปีที่
All I wanted to do was forget last year ever happened and...
แล้วอ่ะแล้วพูดตรง
To be honest, I'm not sure what happened last year.
ๆพูด ตรงๆผมไม่รู้ ว่าตอนนั้นฮานาคิดอะไรนะเยี่ย
Yeah, well,
คุณรู้ว่ามันเป็นการหลงรักใครสักคน
you know how it is when you're
น่ะ
pretty hard on somebody.
ยอดเลยเหตุผลที่คุณพูด
So you're basically saying
คือเราทำร้ายเพื่อนแล้วทำให้สถานการณ์แย่งั้นเหรอเพราะฉะนั้นรับไม่ได้เลยวิ่งหนี
terrible situation and essentially
มากกว่าทำอย่างอื่น
caused her to run away and never to be heard from again.
นั่นสิทำไมฮันนาต้องวิ่งหนีด้วยคือทำเกินเหตุใครวิ่งตอนกลางคืนกันแล้วคือทำเกินเหตุแล้วกันเนาะเออแฮนนาก็ เย็นเยี่ยคือเธอไม่ผิดซะทีเดียวหรอกนะ
Yeah, well,
ยังไงอะ
Sorry.
ฉันหมาย ถึงมันน่าอายอยู่ก็เธอ
It was embarrassing, but
เธอไม่น่าวิ่ง
you don't have to run through the woods naked and upset.
ไปแทบจะไม่ได้ใส่เสื้อแบบนั้นน่ะ
It's not our fault what happened.
เราไม่ควรโทษพวก เราเองนะ คุณสุด ยอดเลยแอชลีย์
Pretty hard.
ผมหมายถึงเธอ คงเจ็บสุดๆ
She was really upset.
ฉันแค่พูดเอง
Just saying.
บางทีอาจจะทำเกินไปเท่านั้น โอ เค
You know?
อุ้ย โอ้โห โดนหัว
Fuck!
คุณเป็นอะไรไหม อะ
Are you okay?
ผมพอแล้วไม่ชอบที่นี่เลยอะ ไปกันเถอะ
Let's go.
คริสคือยังไงอะ นายไม่สนใจอะไรเลย คือเดี๋ยวเอาเป็นว่าเจอเพื่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน เจออะไรอีกหรือเปล่า ไปนู่นเลยรีบเลยแอชลีย์ อุ้ยเมื่อกี้เราเห็นอะไรอะ โอเค หยิบขึ้นมาเลย หยิบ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  อุ้ยเป็นกำไลเหรอ
Oh no.
โอ้ไม่นะ นี่มันของแซมอะ เธอจะไม่มีวันถอดมันแน่
Sam's bracelet, and she never takes this thing off.
เราต้องรีบหาเธอให้เจออะ โอเค
We gotta find her.
Fast.
โอ้โห ไอ้โรคจิตแน่ๆเลยอะ คือ แอชลีย์เจออะไรอะ อ๋อ เจอกล่องวัสดุ โอเคนะคะ
Hey. These.
ส่งจาก Quality Cove นะคะ
Are these...
จากอะไรเนี่ย สองพันหนึ่ง ร้อยเคลกนะคะ
Why would anyone make fake newspapers?
เอ็ดมอนเทน อัลเบอร์ตา
That same.
โอเค ใครส่งมา โอเคนะคะ เดี๋ยวคีขอจบ part นี้ เดี๋ยวเจอกัน part หน้า แล้วยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ